ถ้ามีสิ่งนี้ลงไปแล้ว เป็นสดชื่นขึ้นมาทันทีกินน้ำเยอะกว่ากินข้าว นะคะเนี่ยมองไม่เห็นเวลาสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณมากๆที่ติดตาม ฝาก <laughs> เป็นคนที่เร็วต่อปฏิกิริยานะคะเรื่องของประเภทนี้ ยายจึงพยายามหลีกห่างที่สุด จึงไม่ค่อยกินนะคะ ผู้เฒ่ามักกินกล้วย ยายจะกินทุกมื้อทุกมื้อกินทุกวันนะคะกล้วยขาดไม่ได้ ถ้าขาดกล้วยยายจะหมดแรง มันจะมีความรู้สึกแบบนั้นใจก็จะรู้สึกว่าอยากจะกินกล้วย กินกล้วยเนี่ยกินให้อิ่มเสียงจะแน่นมากออกนาสิกเยอะนะคะออกนาสิกเยอะ สิกเยอะแล้วก็จะเหนื่อยนะคะพลังจะน้อยลงสำหรับยายนะคะถ้ามีสิ่งนี้ลงไปแล้ว เป็นสดชื่นขึ้นมาทันทีถ้าบ่มีกล้วยกับขนมปิดท้าย ยายกินบ่แล้วยายบ่อิ่ม <laughs> จ้ะเป็นอย่างเป็นจังซั่นถ้านานๆก็มีมั่ง ถ้าใจอยากจะกินก็กิน เพราะว่าถ้ากินกาแฟเข้าไปยายมีความรู้สึกยังไงก็ไม่รู้ มีช่วงหนึ่งก็กินอยู่นะคะแต่กินน้ำเยอะกว่ากินข้าว นะคะเนี่ยมองไม่เห็นเวลาสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณมากๆที่ติดตาม ฝาก ยายก็จะนั่งกินอย่างนี้ <laughs> ขนมห่อกล้วย น่ากิน โอวัลตินยายจะร้องเพลง ยายจะไม่กินข้าวให้อิ่ม ถ้ากินข้าวอิ่มเสียงจะแน่นยายจะร้องเพลงไม่ได้นะคะ ยายจะต้องกินขนม <laughs> ขนมห่อกล้วย น่ากิน โอวัลตินนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเราจะโตไปด้วยกันค่ะ ยายก็จะนั่งกินอย่างนี้ เปล่าๆก็ได้กินกับข้าวก็ได้กินกับขนมก็ได้นะคะ อร่อย ยายชอบของชอบ <laughs> อร่อยนะคะ ทีนี้ก็กินตามด้วยน้ำยายกินน้ำเก่งมาก ยายน้อยเป็นคนที่กินน้ำเยอะ นะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเราจะโตไปด้วยกันค่ะ ดูคลิปให้จบ ถ้ามีผู้สนับสนุนก็ดูให้จบ นี่นะคะ ผู้เฒ่ามักกินกล้วย ยายจะกินทุกมื้อทุกมื้อกินทุกวันนะคะกล้วยขาดไม่ได้ ยายจะร้องเพลง ยายจะไม่กินข้าวให้อิ่ม ถ้ากินข้าวอิ่มเสียงจะแน่นยายจะร้องเพลงไม่ได้นะคะ ยายจะต้องกินขนม ดูคลิปให้จบ ถ้ามีผู้สนับสนุนก็ดูให้จบ แปลกประหลาดเพื่อน ใครมีหน้าที่นอนก็นอนไป ค่ะสำหรับยายเป็นแบบนั้น <laughs> จะไม่เหมือนคนอื่นนะคะคนอื่นเขากินให้อิ่มเขาจะได้มีแรงเนาะผลักเสียงออกไปแต่สำหรับยายอิ่มไม่ ยายก็จะนั่งกินอย่างนี้ แปลกประหลาดเพื่อน ใครมีหน้าที่นอนก็นอนไป นี่นะคะ ผู้เฒ่ามักกินกล้วย ยายจะกินทุกมื้อทุกมื้อกินทุกวันนะคะกล้วยขาดไม่ได้ ยายก็จะนั่งกินอย่างนี้ ยายจะร้องเพลง ยายจะไม่กินข้าวให้อิ่ม ถ้ากินข้าวอิ่มเสียงจะแน่นยายจะร้องเพลงไม่ได้นะคะ ยายจะต้องกินขนมถ้ามีสิ่งนี้ลงไปแล้ว เป็นสดชื่นขึ้นมาทันที กินขนมแบบนี้ กินกล้วยกินขนม นะคะ แค่นั้นเอง แล้วก็ไม่กินให้อิ่ม และกล้วยก็ต้องเป็นกล้วยน้ำว้าด้วยนะคะ กล้วยหอมก็ไม่ชอบ ไม่ติด ว่ายายเป็นคนที่กลัว กลัวคาเฟอีนนะคะกลัวมากๆเพราะว่ายายเป็นคนที่ติดอะไรง่ายๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเราจะโตไปด้วยกันค่ะ ยายจะร้องเพลง ยายจะไม่กินข้าวให้อิ่ม ถ้ากินข้าวอิ่มเสียงจะแน่นยายจะร้องเพลงไม่ได้นะคะ ยายจะต้องกินขนมไม่ติด ว่ายายเป็นคนที่กลัว กลัวคาเฟอีนนะคะกลัวมากๆเพราะว่ายายเป็นคนที่ติดอะไรง่ายๆยายก็จะนั่งกินอย่างนี้ <laughs> อร่อยนะคะ ทีนี้ก็กินตามด้วยน้ำยายกินน้ำเก่งมาก ยายน้อยเป็นคนที่กินน้ำเยอะ <laughs> เป็นคนที่เร็วต่อปฏิกิริยานะคะเรื่องของประเภทนี้ ยายจึงพยายามหลีกห่างที่สุด จึงไม่ค่อยกิน ยายก็จะนั่งกินอย่างนี้ ถ้ามีสิ่งนี้ลงไปแล้ว เป็นสดชื่นขึ้นมาทันที ยายก็จะนั่งกินอย่างนี้ กินแบบนี้ กินอร่อย บ้านเมืองเขาหนีหมดแล้วจากวงเขา แต่ยายน้อยก็ยังนั่งกินอยู่คนเดียว มันกินบ่แล้วเนาะ บ้านเมืองเขาหนีหมดแล้วจากวงเขา แต่ยายน้อยก็ยังนั่งกินอยู่คนเดียว มันกินบ่แล้วเนาะ เป็นคนที่เร็วต่อปฏิกิริยานะคะเรื่องของประเภทนี้ ยายจึงพยายามหลีกห่างที่สุด จึงไม่ค่อยกินค่ะสำหรับยายเป็นแบบนั้น <laughs> จะไม่เหมือนคนอื่นนะคะคนอื่นเขากินให้อิ่มก็จะได้มีแรงเนาะผลักเสียงออกไปแต่สำหรับยายอิ่มแล้วก็คอมเมนต์ให้ถูกต้องและ เป็นธรรมชาติแล้วก็ <laughs> เออ ให้สร้างสรรค์ <laughs> ขนมห่อกล้วย น่ากิน โอวัลติน <laughs> ขนมห่อกล้วย น่ากิน โอวัลตินถ้าขาดกล้วยยายจะหมดแรง มันจะมีความรู้สึกแบบนั้นใจก็จะรู้สึกว่าอยากจะกินกล้วย กินกล้วยในกินกันนะคะ กินแล้วก็สดชื่นไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีกันนะคะ กินยังก็แล้วแต่ ดูคลิปให้จบ ถ้ามีผู้สนับสนุนก็ดูให้จบกินพออยู่ได้ แบบนั้นเสียงจะโล่งแต่ถ้ากิน บ้านเมืองเขาหนีหมดแล้วจากวงเขา แต่ยายน้อยก็ยังนั่งกินอยู่คนเดียว มันกินบ่แล้วเนาะ กันนะคะ กินแล้วก็สดชื่นไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีกันนะคะเปล่าๆก็ได้กินกับข้าวก็ได้กินกับขนมก็ได้นะคะ อร่อย ยายชอบของชอบ กินขนมแบบนี้ กินกล้วยกินขนม นะคะ แค่นั้นเอง แล้วก็ไม่กินให้อิ่มถ้าบ่มีกล้วยกับขนมปิดท้าย ได้กินบ่แล้วยายบ่อิ่ม <laughs> จ้ะเป็นอย่างเป็นจังซั่นไม่ได้ถ้าอิ่มเมื่อไหร่เสียงแน่นเสียงอึดนะคะเสียงไม่ออก <laughs> แปลกแต่น้องคนแปลกนะคะ ผู้เฒ่ามักกินกล้วย แกจะกินทุกมื้อทุกมื้อกินทุกวันนะคะกล้วยขาดไม่ได้ นะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเราจะโตไปด้วยกันค่ะ แปลกประหลาดเพื่อน ใครมีหน้าที่นอนก็นอนไป กินขนมแบบนี้ กินกล้วยกินขนม นะคะ แค่นั้นเอง แล้วก็ไม่กินให้อิ่มนะคะ ผู้เฒ่ามักกินกล้วย แกจะกินทุกมื้อทุกมื้อกินทุกวันนะคะกล้วยขาดไม่ได้ บ้านเมืองเขาหนีหมดแล้วจากวงเขา แต่ย่าหน่อยก็ยังนั่งกินอยู่คนเดียว มันกินบ่แล้วเนาะ <laughs> นะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเราจะโตไปด้วยกันค่ะ